แล้วมาทีไรก็ขายดีทุกทีเลยนะคะ พ่อฝรั่งกี่โลคะวันนี้
ห้าลังลังละยี่สิบโลนี่
ลังละยี่สิบโล
สิบห้าลัง
สิบห้าลังโอ้โห ต่อวันเลยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
โอ้โหสุดยอดเฉพาะฝรั่งนะยังไม่รวมมะม่วงยังไม่รวมอะไรนะ
มะม่วงก็มะม่วงเจ็ดลัง
มะม่วงเจ็ดลัง
แปดลังประมาณ
ลังละกิโลนะคะ
ยี่สิบห้าโล
ยี่ยี่ห้าโลโอ้โห สุดยอดค่ะทุกคนมะม่วงค่ะทุกคน คือมีการแช่ตลอดนะคะไม่งั้นไม่ทันลูกค้า
ไม่ทันลูกค้า
โอ้ไม่แปลกใจเลยว่าใช้มะม่วงฝรั่งวันละหลายร้อยโลแล้วทุกคนดูโอ้โห
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่หน้าธนาคารอิสลามสาขาบางแสนนะคะคลิปนี้นะคะโมก็จะมาถ่ายร้าน มะม่วง ฝรั่งแช่บ๊วยนะคะที่แบบแช่บ๊วยที่จริงใจนะคะตอนนี้มีลูกค้าเยอะมากๆสวัสดีแม่แป้นด้วยนะคะ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่แม่กำลังทำเลยตอนนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะคะมาไม่ขาดสายค่ะทุกคน วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีชมพู่มีฝรั่งมีมะม่วงนะคะ แล้วก็แอปเปิลค่ะทุกคนถุงละหกสิบแล้วก็ถุงละร้อยนะคะชมพู่ถุงเท่าไหร่คะแม่
หนึ่งร้อยค่ะ
ชมพู่ก็หนึ่งร้อยแต่ว่านี่วันนี้มีกระท้อนด้วยนะกระท้อนร้อยแปดสิบได้สองลูกเลยนะคะทุกคนนี่อย่างนี้เลย
ถอนแช่บวยแล้วก็มีมะขามแช่บวยด้วย
แช่บ๊วยนะคะ มะขามแช่บ๊วยไร้เมล็ดนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะชมพู่ค่ะทุกคนแล้วร้านนี้นะเขาทำเสร็จแล้วเขาก็จะแช่น้ำแข็งนะคะ กินแล้วสดชื่นมากๆดูมะม่วงค่ะทุกคน นี่ นี่ พอเขานำเทเทเสร็จเขาก็อ่า คลุกแบบว่าให้ให้ฉ่ำน้ำทุกคนแบบให้ให้ให้น้ำเข้าถึงเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่
สองค่ะมะม่วงสองแอปเปิ้ลสอง
นี่โหน่ากินมากค่ะทุกคนอันนี้เป็นอ่าแอปเปิลนะคะทุกคนนี่เห็นเม็ดบ๊วยเลยสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ มาแล้ว ฝรั่งนะคะ
ฝรั่งอร่อย
ฝรั่งอร่อยแล้วก็ขายดีสุดเลยใช่ไหมคะแม่ อืม
แช่กี่นาที
แช่ประมาณกี่นาทีคะแม่แป๊บหนึ่งเนาะ
ประมาณสอง
ประมาณ
ไม่ถึงอ่ะแป๊บเดียวเพราะว่ามันเข้มข้น
ไม่ถึงแป๊บเดียว เข้มข้นนะคะ สูตรของแม่เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ถังนี้แหละค่ะที่ยอดวิวเยอะมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นมะขามแช่บ๊วยค่ะทุกคน นี่
จ้า
ไร้เมล็ดไร้เมล็ด
ไร้เมล็ดค่ะ
อืมนี่ค่ะทุกคน
อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
อร่อยเหมือนเดิมนะคะแม่
ใช่เลย
<laughs> ถุงละ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ไม่มีเม็ดเนาะครึ่งโลจ้ะ
ไม่มีเม็ดครึ่งโล อ่า นี่ค่ะทุกคนครึ่งโลนะคะ นี่แซ่บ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 เลยนะคะ นี่
บางคนชอบอะเนาะ
รอบที่แล้วโมลองไปแล้ว โอ้โห
เนาะ
แล้วมีคนตามมากินเยอะไหมคะแม่
เยอะมะขามชาวกรุงเทพอะชอบ
อ๋อมะขามคนกรุงเทพชอบ นี่ฝรั่งนะคะทุกคน ฝรั่งนี่เป็นแป้นใช่ไหมคะพ่อหรือว่าเป็นกิมจูแป้นนะคะ
ใช่ใช่แป้นแป้นเลย ถึงจูมันจะนิ่มใช้ไม่ได้
อ๋อ ฝ่ายผลิตอยู่ทางนี้นี่เอง <laughs> ปอกทุกอย่างทั้งแอปเปิลทั้งฝรั่งทั้งมะม่วงเลยนะคะ ชมพู่ด้วย นี่ ฟูเออดูเนื้อฟู
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเนื้อฟูครับ
อืม เนื้อฟูนะคะอืม
มันมันต้องมาปอกที่นี่
นี่ค่ะ
ลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่อ่ะ นี่ค่ะ พ่อคัดมา
ต้องคัดครับ
อืม ค่ะ คุณพ่อเขาคัดมานะคะ นี่ มีต้องคมนะเนี่ย นะคะ อ่า ขายกันเป็นแบบแท็กทีม คนหนึ่งบริหาร คนหนึ่งปอกนะคะ แล้วก็สองคนช่วยกันขายช่วยกันหยิบนะคะ แล้วมาทีไรก็ขายดีทุกทีเลยนะคะ พ่อฝรั่งกี่โลคะวันเนี้ย
ห้าลังลังละยี่สิบโลนี่
ลังละยี่สิบโล
สิบห้าลัง
ห้าลังนะคะ
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าลัง โอ้โห ต่อวันเลยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
โอ้โห สุดยอด เฉพาะฝรั่งนะ ยังไม่รวมมะม่วง ยังไม่รวมอะไรนะ
มะม่วงก็มะม่วงเจ็ดลัง
มะม่วงเจ็ดลัง
เจ็ดลังแปดลังประมาณ
ลังละกี่โลนะคะ
ละยี่ห้าโล
ยี่ ยี่ห้าโล โอ้โห สุดยอดค่ะทุกคน คือผลไม้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบกินได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็กินได้ทุกฤดู กินได้ทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยิ่งแช่บ๊วยนะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะที่นี่
ใช่ไหมมะม่วงหนึ่งฝรั่งสองเป็นสามหกถุงเนาะ
ด้านหน้าก็ฝ่ายขายนะคะ แล้วก็คือหยุดวันวันอาทิตย์เหรอคะพ่อ
เสาร์อาทิตย์ทุกสองวัน
เสาร์อาทิตย์หยุดสองวันนะคะ อ่า
แต่ถ้าฝนตกหนักก็
นี่เขามีการเอาเม็ดออกด้วยนะคะ ก็คือต้องแคะเม็ดออกด้วย คว้าน
ถ้าถ้ามันนิ่มมันก็จะแคะยากนิดนึง
ค่ะ อืม อ๋อ หั่นวันละไม่รู้กี่ร้อยโลนะคะคุณพ่อชำนาญแล้ว <chuckles>
ก็ให้สองคนนี้ไปช่วยด้วย
อ๋อ
สองคนนี้ที่ที่ตัดเลยเนี่ย
ตอนที่อยู่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนที่ทำที่บ้าน
ใช่
เตรียม
ก็คือก่อนมาขายเนี่ยก็ต้องเตรียมแล้วเตรียมที่บ้านก่อนนะคะ
อ่า
อืม
ให้เด็กให้น้องสองคนไปช่วย
ค่ะ
เพราะน้องสองคนนี้เก่งเร็ว
ค่ะ อ๋อ น้องสองคนเขาจะเก่งนะด้านหลังเนาะ น้องสองคนด้านหลัง อื้อฮือ คือว่าไม่ให้มีเม็ดเหลือเลยนะคะ
ไม่ได้
อ่า แล้วแบบไม่ได้หั่นชิ้นพอคำนะ หั่นชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ
มีเล็กไปเนี่ย
นี่ อ่า อืม มีหั่นมุมอะไรด้วยนะคะพ่อ
ต้องแต่ง
ต้องแต่งด้วยนะคะ อืม นะคะ
อันนี้นิ่มต้องแยกต่างหาก
อืม อ๋อ ทำไมคะพ่อ
มันนิ่มนิ่มเกินไป
อ๋อ ถ้านิ่มต้องแยกนะคะ
แยก
อืม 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 นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน เขาปอกมะม่วงปอกฝรั่งกันเป็นถุงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำปลาหวานวันละเป็นกะละมังเลยนะคะสำหรับกินกับเมนูอะไรคะแม่ เข้มข้นมากอะ
มะม่วงกระท้อน
มะม่วงกระท้อนถ้าใครไม่ต้องการชุบบ๊วยอย่างงี้ใช่ไหมคะแม่
จ้ะ ใช่ใช่
นี่ นี่ถ้าใส่น้ำปลาหวานชุดเท่าไหร่คะมะม่วงกระท้อน
มะม่วง ชุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจ้า
อืม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ
กระท้อนร้อยแปดสิบจ้า
แม่ตักขึ้นโชว์หน่อยค่ะ นี
ป้าโอนห่กร้อยสิบ
ว้าว
นี่ยักษ์
ยักษ์เลยกุ้งแบบกุ้งตัวใหญ่อะทุกคนกุ้งตัวใหญ่เยอะมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากทุกคนคุณแม่ทำกลมกล่อมมากโมแอบชิมมาแล้วนะคะ ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ซ้ายขวานะคะก็คือเข้าได้แบบ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าเลยค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะ นี่ ก็คือว่าแช่แป๊บหนึ่งค่ะทุกคนแล้วก็มันเป็นเข้มข้นสูตรเข้มข้นนะคะ
ส้มตำสามถ้วยร้อยนะคะ
อืม
ถ้าแช่นานไปมันก็จะเค็ม
อ๋อแช่นั้นไปจะเค็มนะคะอ๋อ นี่ นะคะ
อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ
ไป
น้ำส้มขายไงจ๊ะตัวเอง
หัวโลกสี่สูง กระท้อนกับอะไรแอปเปิ้ล
มาทีไรก็ขายดีมากนะคะลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลย ทำไม่ทันนะทุกคน นะคะ แช่ปุ๊บสักแป๊บหนึ่งตักขึ้นตักขึ้นนะคะลูกค้าก็มาซื้อรัวๆเลยค่ะ ทุกถุงเท่ากันหมดนะคะ น้องๆสองคนเขาก็ทำในส่วนของแช่บ๊วยแม่ก็ทำในส่วนของ เอ่อผลไม้สดนะคะแล้วก็มีพริกเกลืออะไรอย่างนี้นะคะ ใครไม่ชอบแช่บ๊วยเขาก็มีผลไม้สดขายด้วยนะจ๊ะ
ข้างหลังอะไรวะ
อืม
มะม่วงบ๊วยสองถุงครับ
มะม่วงบ๊วยสองถุง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยน่ะเขาแบบมาซื้อทั้งแช่บ๊วยทั้งผลไม้สดเลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกน้ำผลไม้ด้วยค่ะทุกคนน้ำต่างๆพุดดิ้งอะไรขายด้วยนะ
ขายอะไรซื้อ
แม่สรรหาของอร่อยมาขายอ่ะขนมอะไรนะขนมใส่ไส้ ค่ะนี่ช่วยกันทำเลยค่ะ
อ่า
คือทำแล้วต้องแช่น้ำแข็งก่อนเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะทำแล้วต้องแช่น้ำแข็งก่อนเหรอคะแม่
ต้องทำให้มันเย็น
อ๋อต้องทำให้มันเย็นก่อนนิดนึงนะคะ เป็นการชุบบ๊วยที่จริงใจมากๆเลยน้ำบ๊วยที่ทุกคนเห็น
ว่า ก่อนใช้ร้อยสาม
คือเป็นแบบเข้มข้นเลยนะคะ เป็นน้ำบ๊วยเข้มข้นเลย คือแช่แป๊บหนึ่งนี่คือออกรสออกชาติแล้วนะคะ ถ้าแช่นานไปนี่ออกเค็มเลยนะคะทุกคน อ่า
สามร้อยหกสิบจ้า แค่นี้ เอาเหรอ ร้อยแปดเป็นร้อย
แม่แป้นช่วยคิดนะคะ
สองร้อย
เขาหยุดเสาร์อาทิตย์นะทุกคนนะ อ่า
นี่มะม่วงสองกับอะไรนะคะ อันนี้มัน
ลูกค้าเยอะมากทุกคนตอนนี้นะคะ
มะม่วงสองอร่อยตำที่ตรงอย่างเดียวร้อยยี่สิบค่ะ ออกเปรี้ยวหน่อย
มาแล้วจ้าทุกคน ชุบลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แช่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ
สองร้อย
นี่
อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้ร้อย
ตอนตอนเช้าเหมือนคนแลทองเลย
ต้องแช่แป๊บหนึ่งนะคะ ให้ออกรสออกชาตินะคะ อ่า เขาก็มีกันเนี่ย สี่ถังอย่างนี้เลยค่ะทุกคน รองรับลูกค้านะคะ
คนนี้เอาสอง
เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ ชมพู่เขาอยู่ไหนจ๊ะเธอ เอาช้อนเขาอยู่ไหนได้ซื้อกลับบ้านก่อน
อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ
เออ ก็เดี๋ยวกิน
มะม่วงนะคะ
ลองชิม
ผลไม้สดก็ขายดีนะ
จ้ะ สามหกสี่ร้อยหกสิบ
ไม่ไม่ใส่
อ่า
อันนี้เท่าไหร่คะ คนละสิบบาท
ไม่มันเป็นแช่บ๊วยเลย
เป็นการชั่งที่นะคะ เข้ากันทุกถุงเลยนะคะ
ม่วงฝรั่ง
มีเกินบ้างนิดหน่อย
สี่ร้อยหกสิบจ้า กับร้อน แค่บวย แค่บวยไม่มีเม็ดนะคะมะขามอร่อยจ้ะ นี่เลยนะคะ
แม่
ยาคูยังมี
ยาคูก็มี เออ ยาคูก็มี
อะไรคะ
มา มะม่วงค่ะทุกคน คือมีการแช่ตลอดนะคะ ไม่งั้นไม่ทันลูกค้า
ไม่งั้นไม่ทันลูกค้าแน่ๆเลย
โอ้ ไม่แปลกใจเลยว่าใช้มะม่วงฝรั่งวันละหลายร้อยโลแล้วทุกคนดู โอ้โห นี่ นะคะ อ่า อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ฝรั่ง เอ้ย แอปเปิลป่ะ
เปิ้ลแอปเปิ้ลจ้ะ
แอปเปิลนะคะ เนื้อบ๊วยเม็ดบ๊วยเยอะมากนะคะ เออ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะทุกคน ประจำอยู่ที่ชลบุรีค่ะ หน้าธนาคารอิสลามนะคะ แม่แป้นใจดีมาก
ที่
นี่นะคะ ถุงประมาณนี้ค่ะทุกคน
ร้อยยี่สิบค่ะ
กลับมาซื้อรอบสองแล้วนะ
คนไหนคะ
อะไรนะ
อ๋อ พี่เสื้อขาวกลับมาซื้อรอบสองแล้ว
ใส่ไส้ค่ะ
เหรอ ซื้อละซื้อละสี่สิบ
ไม่อร่อยไม่เสิร์ฟให้ลูกค้านะ
ไม่อร่อยไม่เสิร์ฟให้ลูกค้านะ
เออใส่ไส้ค่ะ
อ่า ของที่แม่เลือกมาคือทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ
ไม่อร่อยไม่เสิร์ฟให้ลูกค้าร้อยยี่สิบนะคะขอบคุณนะคะ
นะคะ ลูกค้าบางท่านซื้อแล้วกลับมาซื้ออีกนะคะ อืม
อันนี้สี่สิบจ้า
ขอโทษค่ะ
รับรองความอร่อย
สองร้อยนะคะ <laughs>
จ้ะขอบคุณนะคะ
อ่า
ซื้อเผื่อพี่ด้วย
เดี๋ยวก็จะออก
อืม
ขนมใส่ไส้
นี่จะกินกันเลยนะคะ อือหือ หวานเค็มกลมกล่อมกำลังดี ไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็อร่อย แล้วก็ฝรั่งเขาเป็นเนื้อฟูอร่อย อือหือ
ช่องหมอมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.